ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีของการครองสิริราชสมบัติ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ที่จะเข้าถึงปัญหาของประเทศชาติและประชาชน ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ภาพคุ้นตาคือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานอย่างอุตสาหะ ท่ามกลางแดดกล้า สายฝน ถนนฝุ่น ที่ต้องเสด็จพระราชดำเนินไป พระหัตถ์ถือแผนที่และดินสอ ทรงใช้กล้องบันทึกทั้งภาพนิ่งและภาพยนตร์ เป็นหลักฐานข้อมูลที่จะทรงนำมาวิเคราะห์วิจัย แสวงหาหนทางเพื่อบรรเทาทุกข์ร้อนของราษฎรที่ทรงห่วงใยเสมอ ภาพที่ทรงบันทึกหลายหมื่นหลายแสนภาพ ผ่านสายพระเนตรและวิวไฟเดอร์ มิได้เกิดขึ้นเพื่อความบันเทิงพระราชฤทัยส่วนพระองค์ หากแต่เป็นต้นทางสำหรับการวางแผนพัฒนาประเทศ เพื่อให้ผู้คนได้อยู่ดีกินดี มีน้ำเพื่อเกษตรกรรมและปศุสัตว์ เพื่อให้ได้มีโอกาสทำมาหากิน เพื่อการพัฒนาเมือง เพื่อการคมนาคม สะพานและถนนหนทาง เพื่อแก้ปัญหา และเกื้อกูลการเจริญเติบโตของสังคมไทยอย่างยั่งยืน พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดิน ทรงเป็นวีรกษัตริย์ผู้ต่อสู้กับความยากจน ความเจ็บป่วย ความไม่รู้ ความขาดแคลนปัจจัยต่างๆของปวงชนอย่างมิทรงย่อท้อ จนกระทั่งเราได้เดินทางมาถึงวันนี้ วันที่ประชาชาติไทยเข้มแข็ง พร้อมที่จะยืนหยัดอยู่บนเวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ 5 ธันวาคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ รัฐบาลและปวงชนชาวไทย